ไหนคะ
ฮะ
ไปไหนคะ
ยิงยิงก็ตาย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับพวกเราอีกแล้วนะ
ช่องเล็กด้วยนะ
คือว่าตอนนี้เราก็จะเดินลงไปที่เซนะทุกคน รถเยอะมาก คนเยอะมาก แล้วก็ที่ซุกปิเซ่ข้างบนนู้นปิดนะจ๊ะ
น้องไอยืนตรงน้ำแข็งระวังนะลูก กลัวไหม เมื่อก่อนตรงนี้เป็นเซฮะ อย่าเซอะไร เมื่อก่อนเป็นคลองอะลูก ตอนนี้เป็นน้ำแข็งไปแล้วดูดิ น้องไอตกปลาเลยลูก <laughs> เนี่ยทั้งหมดเลยน้องไอ ตัวแสบนะครับ คือ ไปฉี่มาแถมลืมมือถือด้วย วิ่งไปเอาอีกรอบ มีแต่คนมองครับแต่งตัวเนี่ย มันในหิมะ
ฉี่มา โทรศัพท์ถือจม โทรศัพท์มือถือจมหิมะเลย
เออ
เกือบไปแล้ว เกือบได้สิบสองแล้ว เป็นไง มันเป็นแผนการไหนลูกไปไหนอะ
ไป นู่นแล้ว น้องไงขำกึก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  เออ
ลูกนายกิริกมากเลยนุ่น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 
อืม
ฮู้ดูถ่ายไหนคะ
ฮะ
ไปไหนคะ
ยิงยิงก็ตาย
ฮะ
ยิงก็ตาย
กระต่ายไม่อยู่ให้ยิงแล้วมั้งหนาวขนาดเนี้ย ฮะ
ปวด
<laughs> ไปเลยหลังโขดหินต่ายมาได้กระต่ายไปกี่ตัวครับ
ฮะ
ได้กระต่ายมากี่ตัวครับ
ตัวเท่ายักษ์อะ
ฮะ
ตัวเท่ายักษ์
เอ่อ ไหนสัมภาษณ์หน่อยว่า ฉี่ใส่หิมะมันมีความรู้สึกยังไงมั่ง
เย็นน้อง
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดินรอบๆกันต่อนะทุกคนคือเป้เป็นคนที่ชอบหิมะมากๆเลยนะคะ คือหนาวแต่ว่าชอบมาก
สอนนะเป้หน่อยทำไง ที่รักไปตรงนู้นนี่ ที่รักไปตรงสเก็ตดิเอาไปตรงสเก็ตดิ
มันสเก็ตไม่ได้เพราะว่ารองเท้าอุ้ยนะเป้เป๊ะจ้ะ
ไป ไปเร็วๆมาแต่เบาๆหน่อยอย่าล้มนะ
Aufpassen, wenn das Fehlen, weil ganz viele Kinder sind
น้องไอ้น้องไอ้จับเด็กหน่อยเร็วตัวนาเป้เล็กกว่าเยอะ
Laufen, nicht so schnell, ja? Okay, Kind. Bye.
เอาเลย
<laughs> บอกโอเคคิน <laughs> ลูกบอกโอเคคินนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงท่าสวยไหม
ไป ถ้าเป็นมุนเชียนเราห้ามเลยนะครับเพราะว่าที่มุนเชียนมันหนาวไม่พอแต่นี่เราอยู่ภูเขา
มันจะมีน้ำใช่ไหม
ใช่จะมีน้ำไม่ใช่อย่างนี้
เพราะว่าตรงที่เรายืนอยู่มันเป็นน้ำ
เพราะว่าตรงนี้มันจุดที่หนาวเพราะภูเขามัน ซุกชปิเซ่นะครับอยู่ข้างบนนี้แต่เรามองไม่เห็นตรงนี้มันจริง มันเป็นน้ำหมดเลยเป็นคลองตามในคลิปหน้าร้อนเหมือนที่เมียจ๋าบอก
โอเค ไป Laufen Mach mal fertig เร็วๆ กดที่มา
เย็นเลยลูก ฮะ
เล็กทำไมแพ้ลูกอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวลูกหนาวอ่ะ
ทำไมเธอ
สปายใส่มันเดี๋ยวมันไม่สบายอ่ะ
ทำไมเธออ่อนแออย่างนี้
เย็นเลยอ่ะ
ไหวปะ ฮะ ไหวปะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว